มาแล้วจ้า พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง องค์งามเนี่ย เกศจรดซุ้มผ่าหวายสวยงามมาก ดู ดูดูดูรายละเอียดของกาลเวลาสิ งามไม่มีที่ติ นี่ดูความหนาของคราบฟองเต้าหู้เป็นชั้นๆเลย พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์นี้ มีผ้าทิพย์ที่สวยงาม นี่ เครื่องประดับองค์พระก็เยอะมากนะองค์นี้ นี่ดูเส้นผ้าทิพย์ สวยงามมาก สมบูรณ์ที่สุด นี่ สมบูรณ์มากเลยองค์นี้ องค์นี้เป็นของวินต้นนะ เขาก็จะไม่ถ่ายพระอีกแล้วล่ะ นะเขาบอกว่าเขาจะถ่ายองค์นี้เป็นองค์สุดท้าย น่าเสียดายแทนเพื่อนๆทุกคนนะ ที่จะไม่ได้ดูละ เพราะว่า นงยุรานี่มีพระสมเด็จอีกหลายองค์ที่ยังไม่ได้ลงให้ดูนะคะ สวยงามมาก นี่ดูมี มีเส้นขึ้นในองค์พระองค์นี้หลายจุด พระสมเด็จไม่มีวันตาย มวลสารของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะ จะมีเส้นขาวเส้นดำอืมดูดูความงามไปเป็นเพลินก่อนนะ เนี่ยดึงดึงดึงแต่ละจุดนี่ให้เห็นมวลสารที่โดดเด่นนะ ดู ไม่รู้อะไร เป็นสีสี แก้วใส แก้วขาวขุ่น ดูการเปลี่ยนแปลงก็คือแบบนี้นะเนี่ยเป็นขาวๆแบบนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยตรงพระพักตร์ท่านเนี่ย ทั้งขอบทั้งพระพักตร์เลยนะสวยงามเหมือนอยู่ในสมเด็จปกโพเลย ขึ้นแบบนี้ขึ้นเยอะ นี่มันเจาะตรงนี้อีกแล้ว มวลสาร ประดับองค์พระนี่ชัดเจนมาก สวยงามเป็นธรรมชาติ ไม่ค้านสายตา นี่คือความงามของพระสมเด็จ ไล่แต่ละจุด พระองค์นี้มีขอบข้างที่สวยงามมากนะ ดูดูร่องรอยธรรมชาติ ดูมวลสารแต่ละชิ้น งามจริงๆเลย อันนี้แห้งแห้งยุบดูสิ เป็นหลุมๆนะ แต่ว่าไม่ไม่กระเทาะ อืม โอ้ยงามจังเลยปู่ นงยุราก็มีบุญสัมพันธ์กับพระสมเด็จนะ มีไว้ครอบครองหลายองค์เลย มันเป็นความสุขทางใจนะนี่นะ องค์นี้ก็ได้มอบให้วินต้นไปแล้วล่ะนะโอ้ดูจุดนี้สิ แจ่มจริงๆเลย งดงามที่สุดเลย
แต่องค์นี้จะรู้สึกว่าเหมือนชุ่มน้ำมันตลอด
ใช่ ขึ้นเงามัน นะ สวยงาม สาธุงามจริงๆดูสิ เม็ดมวลสารแต่ละเม็ด นี่ โอ้โห เนี่ย ปล่อยให้ องค์พระบรรยายความงามของของท่านเองนะ เพราะว่ามวลสารของพระสมเด็จเนี่ยมันไม่มีในยุคนี้ นะ สิ่งที่เห็นสิ่งอันพันละน้อยเนี่ยก็รวบรวมในในทุกๆองค์นะ คอยสังเกตก็จะมีทุกๆองค์จะเหมือนกันหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนนี่นะเสน่ห์ของพระสมเด็จ มวลสารของพระสมเด็จ ศึกษาไม่ยากหรอกค่ะ นะ โอ้โห สวยงามจริงๆเลย นี่ก็คือซุ้มกอบทนี่แหละนะ นี่ด้านหลังตรงนี้เนี่ย นี่ อันนี้เนี่ย มีแทบทุกองค์เลย แบบนี้แบบเนี้ย แบบจุดเนี้ย มีแทบทุกองค์เลยค่ะ จะให้เห็นนะ บางองค์ไม่เห็นก็อยู่ในเนื้อพระ บางองค์ บางองค์ก็โชว์อ่ะ นี่มาถึงขอบข้างแล้วค่ะ นั่นไง เม็ดมวลสารประดับองค์พระ แจ่มทุกจุดค่ะ สวยงามมาก พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้มีผ้าทิพย์รองเป็นอาสนะนะ สวยงามมาก นี่ โอ้โห ดูดูดูเม็ด ดูเม็ดสีชมพูเม็ดนี้ นี่เม็ดสีชมพูเม็ดนี้ สวยงามมากเลย เม็ดมวลสาร อ๋อ นี่มาข้างอีกข้างหนึ่งละ มาข้างอีกข้างหนึ่งละ โอ้โห โอ้ยสวย เม็ดนี้กลมแดง สดใสจริงๆเลย อือดูแลมีความสุขประทับใจค่ะ ผู้ที่รักสมเด็จนะคะ เพลิดเพลินค่ะ สวยงามมากเลย ได้แต่บอกว่าสวยงามมากเลยค่ะ นี่ มาดูรังปลวกสิ โอ้โห ดูเม็ดมวลสาร โอ้โห อะไรอะไรไม่รู้ ซ่อนอยู่ทั้งนั้น เป็นผลึกเลยนะ งดงามเหนือคำบรรยายจริงๆ นี่คือเสน่ห์ของกาลเวลานะคะ นงยุราก็แบบนี้ค่ะ หลงไหลพระสมเด็จ ชอบดูชอบส่อง เต็มอิ่มอีกองค์แล้วนะคะ นี่ ร่องรอย ความงดงามของธรรมชาติไม่ค้านสายตาค่ะ แจ่มทุกจุด อ๋อ ดูเม็ดนี้สิ เป็นสีชมพูด้วยเม็ดกลมๆเมื่อกี้ อื้อหือ โห ดูดู ดูเม็ดมวลสารประดับองค์พระ เยอะเหลือเกิน สวัสดีค่ะ